ให้ดู outfit วันนี้นิดนึง แต่งเต็มสุดๆ ค่ะเราสองคนก็คือ ฝาแฝดฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันอีกแล้ว เพราะว่าเห็นเฟนแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้ก็คือแน่นอนเราจะต้องออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบเฟนเปื่อยมากๆนะ ตอนนี้ก็คือแบบสามโมงกว่าแล้วเพิ่งจะทำอะไรเสร็จนะคะ วันนี้ก็คือนอนเปื่อยอยู่บนเตียงตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะรอเจฟเฟิร์นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกัน แล้วเดี๋ยวจะพามาดูนี่ ตอนแรกอะเพื่อนๆน่าจะเห็นว่าเฟนมีต้นนี้นะคะ ก็คือโกนิมา แล้วก็เฟนเพิ่งไปซื้อน้องคนนี้มานะคะ แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นวันหยุดยาวเนาะเฟนก็กลับบ้านที่ชลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รดน้ำน้องเขา น้องเขาก็เลยแบบเหมือนจะเริ่มป่วยนะ แล้วก็มีต้นนี้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นต้น ยางอินเดียนะคะ ซึ่งซื้อมาพร้อมๆกับน้องคนเมื่อกี้แหละ คือเฟนซื้อมาทั้งหมดจริงๆอะสามต้น ก็คือจะมี ต้นดอกหน้าวัวเมื่อกี้ มี ยางอินเดีย แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเฟนจำชื่อน้องเขาไม่ได้ แล้วก็น้องเขาเนี่ยได้ ลาจาก ครอบครัวเฟนไปแล้วนะคะ
โอ้ยอันนี้น่ารักมากอ่ะ แต่กระถางอ่ะคือไม่ได้นะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะอ๋อรดน้ำสองวันก็ได้
สองวันครั้ง เราจะเช็ดน้องเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ
จะเช็ดทำไมวะ
นั่นดิเจฟเฟอร์จะเช็ดทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นต้นหน้าวัวนะคะ จริงๆแล้วเป็น search Google เขาบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่มงคลอยู่นะ เอาไว้วางไว้บนแบบ โต๊ะทำงานอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวขอ
อืม
research แป๊บ ดอกหน้าวัวถึงแบบชื่อเขาจะดูแปลก แต่ว่าถ้าเกิดเอามาวางที่โต๊ะทำงานเนี่ย ก็จะทำให้ ไม่มีความจำเจส่งเสริมให้ผลงานเนี่ยโดดเด่น แล้วก็เขาให้รดน้ำวันละสองครั้งโดนแดดเพียงเล็กน้อย เพราะเป็นพืชที่ชอบความชื้นแฉะ
วันละสองครั้งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟนรดเองก็ได้
อ่าวันที่เรากลับชน
ไม่เป็นไรหรอก น้องเขาก็ต้องอดทนนะ อยู่บ้านนี้ต้องอดทน น่ารักมาก แต่เสียดายที่น้องต้องอยู่ในถุงไปก่อนนะคะ
อืมเหม็นน่าเลยรอยเฮีย
ส่วนต้นนี้นะคะ ก็คือเป็นต้นที่เฟนกับเจฟเฟิร์นตั้งใจจะไปซื้ออยู่แล้วนะ ก็คือต้นยางอินเดีย คือมันเป็นต้นไม้ที่แบบว่ายอดฮิต แล้วเฟนก็รู้สึกว่ามันดูแลง่าย เป็นต้นไม้ที่แบบสามารถปลูกในบ้านได้อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามานะคะ แต่เฟนอะไม่ชอบตรงใบเขา เฟนว่าใบเขาไม่ค่อยสวย แต่ว่าดอกเขามันน่ารักมากเลยเว้ย เหตุการณ์นะคะก็คือเป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อกระถางให้น้องเขาอยู่แบบจริงจังเลยนะน้องเขาก็ต้องอยู่ในแบบกระถางที่มีถุงพลาสติกรองนะคะแล้วก็มีหนึ่งต้นน่ารักแม้ต้นนั้นคือแบบน่ารักมากแต่ว่าเฟซต้องกลับบ้านต่างจังหวัดด้วยบางทีก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคะน้องเขาก็เลยแบบว่าสู่ขิตไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปซื้อกระถางให้น้องเขากันนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมีเวลาเนี่ยแหละให้ดู outfit วันนี้นิดนึงแต่งเต็มสุดๆเลยมีแบบว่าหมวกหมวกกระโปรงกระเป๋านะตอนแรกเฟนบอกเจฟเฟิร์นว่าแบบเออเฟนไม่อยากไปแล้วเฟนขี้เกียจไปสุดท้ายแต่งเต็มกว่าเจฟเฟิร์นอีกนี่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปคาเฟ่กันด้วยนะคะเวลาออกจากบ้านเนี่ยก็คือ นั่นแหละต้องไปคาเฟ่
Sunday morning rain is falling.
นี่เราสั่ง เป็นน้ำส้มมานะคะ
Still some cover, share some skin.
อืมมันเป็นส้มโซดาเนี่ย อันนี้ผ่าน น้ำส้มมันจะแบบใส่โซดาซ่าๆอร่อยดี ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นโกโก้ของเจฟเฟิร์นนะคะ นางไม่เคยกินอย่างอื่นเลยนอกจากโกโก้ อันนี้ดีมาก มันจะมีแบบว่าความเป็น โกโก้เป็นเม็ดๆด้วยอร่อย เหมือนโกโก้ที่บ้านเลย เหมือนโกโก้ที่บ้านปะ ไม่เหมือนหรอเหมือนออก เฮ้ย มาแล้ว อันนี้เป็นซอสเซจนะคะ เฟนยังไม่ได้กินข้าวเลย ถึงเวลาชิมซอสเซจอะไรสักอย่างหนึ่ง ชิดชิดชิด หกใส่กางเกงปะวะ หกปะ ไม่เห็นเลย รอดไป กินได้อยู่
มึงแอปไหมเนี่ย
อันนี้เป็นกระเป๋าแบรนด์เพื่อนนะคะทุกคนชื่อว่า Greece เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทรึบทรึบทรึบเฮ้ยสีน่ารักมาก อุ้ยสีดีมาก สีนี้คือใช่เดี๋ยวขอแกะแป๊บ Unboxing ของแท้ อุ้ยน่ารักมาก
เอออันนี้ก็น่ารัก
อุ้ยอุ้ยสีนั้นก็น่ารัก
เออ
นี่
เฮ้ยสีนั้นแซ่บอ่ะ
แซ่บมาก นี่ น่ารักมาก
คือแบบหวานก็ได้แซ่บก็ได้ปะ
เออ ดูดิทุกคนเข้ากันมากเลย อันนี้ก็คือรองเท้าที่เราใส่มานะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เราได้มานะคะ คือเราก็มาร้านนี้นะคะ ไม่ได้นัดเพื่อน เราก็เจอเพื่อน แล้วเพื่อนก็แบบเอากระเป๋ามาให้ กริสอะไรนะ ไอจีชื่ออะไรนะ Grease Object Grease Object นะคะ ใครอยากได้ก็ ไปสอยตามได้ น่ารักมากๆฮาดาเราสองคนก็คือ ฝาแฝด Grease Object เฮ้ย ขายหนักมากอะ ร้อนมากทุกคนคือแบบร้านเขาไม่มีพัดลมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น่ารักดีนะ ใครที่อยู่แถวอารีหาคาเฟ่ถ่ายนะคะ ก็สามารถแวะมาได้นะคะ มาตินขนมแบบไม่ได้ราคาแบบแรงมากขนาดนั้นนะเออ ก็กินได้แต่แบบ แนะนำว่าให้กินน้ำนะคะ ขนมเฟนว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาซื้อกระถางแล้ว ซึ่งตอนเนี้ยจะห้าโมงแล้วทุกคน แล้วร้านกระถางอะปิดหกโมงไม่รู้ว่า จะทันไหม
ที่แบบว่ามี ร้านขายอยู่ตรงแถวๆที่จอดรถโครงการมิกซ์
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ขับรถมาจอดกันที่โครงการมิกซ์นะคะ มันน่าจะใกล้กับร้านต้นไม้ที่เราดูดูไว้แหละ เพราะว่ามีรุ่นพี่เจฟเฟิร์นเขาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
แถวๆที่จอดรถ
ทางแถวๆที่จอดรถ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ซึ่งตอนเนี้ยห้าโมงครึ่งแล้วนะ เจอแล้วทุกคนนี่นะเต็มเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออน่ารักอะแต่มันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันแตกวะเมนูน่ารัก อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
นี่ก็มีกระถางเต็มไปหมดเลย ที่นี่เขาก็มีต้นไม้ต่างๆด้วยนะ ต้นนี้น่ารักอ่ะ เหมือนแบบต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้แบบ feeling เหมือนอยู่เกาหลี พี่ <laughs> อันนี้คือเราไม่ได้มาจตุจักรนานมากแล้วอะแล้วเพิ่งกลับมาก็แบบเออดีเนาะ ดีที่วันนี้เรามาแบบช่วงเย็นด้วย ร้านค้าเขาก็ เก็บจะหมดแล้วแหละ แต่ว่าความดีก็คืออากาศมันก็จะแบบไม่ร้อนมากอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นจอดรถที่ตรงโครงการมิกซ์นะคะ แล้วก็เดินมาถึงประมาณกลางห้าง แล้วเราก็ออกประตูที่มันเป็นประตูออกด้านข้างอ่ะ ก็จะมาเจอกับโซนที่เขาขายพวกต้นไม้ แล้วก็จะมีกระถาง คือจริงๆเป็นว่าของมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เรามาเย็นแล้วอย่างที่บอกประมาณเกือบเกือบหกโมงแล้วเขาก็น่าจะทยอยเก็บกันแล้วอ่ะ ใครที่อยากมาดูก็รีบๆมาละกัน ตอนนี้เราก็กำลังมองหากระถางน่ารักน่ารักอยู่นะ เมื่อกี้แอบเล็งเห็นไว้ร้านหนึ่งเดี๋ยวไปดู เนี่ยคือเราอยากได้ที่มันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่ได้เคลือบไง อยากได้แบบที่มันเคลือบ สรุปวันนี้นะคะ เราออกมาเนี่ยก็ไม่ได้กระถางให้น้องเขานะคะ เพราะว่ามันไม่มีแบบแบบที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าแบบกลัวซื้อไปแล้วมันไม่ถูกใจเดี๋ยวก็ต้องมาซื้อใหม่อ่ะ ก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูอีกรอบนึงนะคะ นั่นแหละเนาะเขาก็คงต้องอยู่ในจานอยู่ในถุงพลาสติกต่อไป
ล่าสุดน้องคนนี้เหลือแค่สามใบเองทุกคน
เฟนก็รู้สึกว่ามันดูแลง่าย ดูแลง่าย
เฟนพาน้องเขามาไว้ระเบียงนะคะ เพราะว่า ใบน้องเขาเนี่ยมันค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงเฟนก็เลยคิดว่าเออหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเขาได้รับแสงไม่พอ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามใบเองอะแล้วใบนี้ก็กำลังจะไปแล้วว่า
ดูแลง่าย